All New Nissan Navara มาไทยช้าตามคาด แต่จะใช้ platform ร่วมกันกับ Mitsubishi ตามข่าวจริงหรือ ในเบื้องต้นเคยได้ยินมาว่า All New Nissan Navara น่าจะมีกำหนดการเปิดตัวในไทยประมาณปี 2023 ตามหลัง Triton ประมาณ 1 ปี แต่อัปเดตล่าสุดจากเว็บไซต์ autoindustriya.com ฝั่งฟิลิปปินส์กลับมีข้อมูลเพิ่มเติมว่า All New Nissan Navara ไม่น่าจะเปิดตัวปีนั้นครับ ทางเว็บไซต์ระบุว่า All New Nissan Navara จะมีกำหนดการผลิต ย้ำนะครับ การผลิตในปี 2025 โดยข่าวชิ้นนี้ได้จากแหล่งข่าวที่คุ้นเคยจากวงภายในของพวกเขา ที่รับรู้ถึงแผนการผลิตของค่ายรถในไทยส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกำหนดการเปิดตัวอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการผลิตอย่างเต็มพิกัด อาจจะมีการเปิดตัวรถก่อนการผลิตก่อนไม่กี่เดือน เป็นไปได้ว่า All New Nissan Navara น่าจะเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการที่แรกของโลกช่วงประมาณสิ้นปี 2024 ซึ่งถือเป็นครบรอบ 10 ปีของการทำตลาดรถกระบะ Navara รุ่นปัจจุบันนั่นเอง แต่สิ่งที่น่าสงสัยออกมามากเลยก็คือ ถึงแม้ว่าคุณอัชวานี กุปตา COO แห่งนิสสันมอเตอร์ยืนยันเองเลยว่าทั้ง Navara และ Triton โฉมต่อไป จะใช้ platform แชสซีร่วมกัน แต่จากการได้ยินของบุคลากรภายในคนหนึ่งในไทยไม่ระบุนามนะครับ เคยกล่าวไว้ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมิตซูบิชิและนิสสันยังตกลงเรื่องเครื่องดีเซลกันไม่ลงตัวเลย และมีความเป็นไปได้ว่าอาจต่างคนต่างใช้เครื่องยนต์ของตัวเองกัน คิดง่ายๆเลยว่าเอาแค่เรื่องเครื่องเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เรื่องงาน platform งานระดับช้างขนาดนั้น จะตกลงเป็นเนื้อเดียวกันได้จริงหรือ และอีกจุดที่น่าสงสัยก็คือทำไมมิตซูบิชิชิงลงมือเปิดตัว Triton โฉมใหม่ก่อนในปี 2022 แต่กว่านิสสันจะผลิตนาวาร่าโฉมใหม่ต้องรอกันถึง 2-3 ปีเลยทีเดียว งานนี้มีเงื่อนงำแน่นอน เคสนี้เลยดูแปลกๆเหมือนกัน แต่ต้องจับตามองกันให้ดีนะครับว่ามันเป็นเช่นไร เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เท่านั้น หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ